สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนวันนี้ตามประสาครูแม้ว Channel นะคะครูแม้ว ถือไข่เค็มไว้ เยอะแยะเลยครูแม้วจะทำผัดพริกขิงไข่เค็มนะคะก่อนที่เราจะผัดเราจะทำเครื่องแกงเราเอาไข่เค็มไปนึ่งซะก่อนนะคะทุกคน ผ่านไป10 นาทีแล้วเรามาเปิดดูนะคะว่าหน้าตาไข่เค็มนึ่งเป็นอย่างไร สุกแล้ว สีเขาจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะยกลงแล้วทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องแกงกันนะคะนี่คือขิงนะคะทุกคนนี่ค่ะเราใส่ขิงเราจะโขลกขิงให้แหลกก่อนนะคะ ขิงแหลกแล้วเราใส่น้ำพริกเครื่องแกงลงไปนะคะโขลกให้ละเอียด ให้เข้าๆกันนะคะทุกคน2 ขีดนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ตั้งกระทะ ร้อนแล้วน้ำมันหมู2 ทัพพีค่ะ ร้อนแล้วใส่ พริกเครื่องแกงที่เราทำไว้นะคะผัดลงไปค่ะ เทลงไป ผัดให้หอมนะคะ ตอนนี้พอเขาแห้งไปแล้วนะคะหอมแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ อย่าไปใส่น้ำนะคะทุกคน ตาลปี๊บ เดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนนะคะแล้วค่อยเอาไข่เค็มใส่ ทีหลัง หอมค่ะ อย่าใส่น้ำนะคะ ห้ามใส่น้ำเด็ดขาด น้ำตาลปี๊บจะเยอะนิดนึง สัก2 ช้อน2 ช้อนแกงเนาะ จะมีรส หวานนำเค็มตามนะคะ ข้าวมันไข่เค็มละ นะคะ สีมาแล้วนะคะ สีเขาจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ จะออกน้ำตาลหน่อยๆละ เราแตะชิมแตะได้นะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ อย่าใส่น้ำเด็ดขาดนะคะทุกคน เราจะใส่ไข่เค็มด้วยนะคะ ไข่เค็มนี้พอเรานึ่งสุกแล้วนะคะ ทุกคนเรามาหั่นนะคะผ่าสี่ลูกหนึ่งนะคะ เทให้หมดเลย ถ้าเราจะทำไว้ทาน ได้หลายๆวันนะคะ ตอนนี้เราต้องใส่ ใบมะกรูดที่ซอยฝอยไว้เลยนะคะ ให้เขาสุกไปด้วย ไม่งั้นเขาจะบูดนะคะ นะคะมาซอยฝอยละ แล้วก็ใส่ไปเลย ใบมะกรูด แล้วก็เคล้าไว้ เดี๋ยวรอสักครู่ เขาแห้งแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราชิมรสอีกทีนึงนะคะ ชิมอีกนิดนึง รสชาติเป็นยังไง ต้องให้ได้อย่างนี้นะคะ สี ทานกับข้าวร้อนๆ อร่อยเลยล่ะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ให้เขาแห้งนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะยกลงแล้วนะคะ ร้อน เกือบไปละ เกือบหลุดละ เดี๋ยวเราจะตักแล้วนะคะนี่ โอ้โหทุกคน เช็ดสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน ผัดพริกขิง ของคุณแม่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าววันด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยร้อนๆเลยค่ะ เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ